เจริญพร
ผมมาปูปูเห็นบอในขันน้ำมนต์เนี่ยเลขศูนย์มันชัด
เออมันก็ปูก็ว่าระวังแต่ศูนย์
ครับ
ย่านมันเป็นศูนย์แปดมันบ่ไปมันมาใส่ศูนย์สามนะครับมันสามศูนย์
ครับ เห็นบอปูครับผม
ออกตั้งแต่ศูนย์
ปู เลขเลขความฝันปูคือออกดีแต่ปู
ฮะ
เลขความฝันที่ว่าผู้ใส่ หมอบอกผู้หนึ่งบอกว่าออกหาศูนย์ผู้หนึ่งบอกว่าสามศูนย์นะปู
อ๋อ มาก
อ่า
มันเข้าความฝันนั่นล่ะมันละสองงวดเข้าวัดเลย
เห็นบอปู สองสามเมื่อเขาหมดเลยมาออกทั้งสองงวด
อืม
เอาเนาะปูเนาะ
อันนี้ที่เลขที่เฮ็ดให้เบิ่งนั่นมันได้หัวกันว่าล่างกันว่าบน
อ่า ครับ
มันออกแต่กันเห็นบ่นี่
นานปูปูไปเน้นตะบน
ว่าหกกันนะมาหก
แมนครับปูมักหก
น้อยมาไล่น่ะ
อ่าร้อยมาลัยท่านผู้ชม โอ้
ว่าหันมันก็ ห้าหกหกห้าก็ดับเจ็ดสี่เจ็ดสี่สี่เจ็ดมันก็ดับ
ครับ ครับ
สามแปดแปดสามก็ดับ
ครับ
สองเก้า เออศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์
สองเก้าเก้าสองมันก็ดับ
สองเก้า
มันก็บ่มี
ครับ
บานนี้ก็ ออกสามศูนย์เออ สามสี่สี่สาม
ครับ
ห้าสองหกหนึ่งเจ็ดศูนย์
ห้าสองหกหนึ่ง ครับ
แปด
แปดเก้า
แปดเก้าเก้าแปดศูนย์เจ็ดหนึ่งหกสองห้าสามสี่บ่มี
เก้าแปด บอมี่ บอมี่มาปูเนี่ย
บ่มีบ่มันบ่ออกเห็นบ่นี่เด็กรับมันบ่ออก
กับ อืมศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์สามศูนย์สี่สามโอ้เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดมาปูบอมี่เห็นบองวดเนี่ย มีสามอ่ามีสี่สามสี่สี่สามห้าสองสองห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเก้าเก้าแปดนี่ครับแค่นี้ สามสี่สี่สามมีแค่นี้พี่น้องสี่หาคู่
มันสิมาคือเก่าบ่บัดนี้
งวดนี้
อ่า
เอา สามศูนย์กับหกสองเฮ็ดมาได้ เอาจะสามศูนย์กับสามสามมาปู
ลง ลง ลงสามเด้
ลงสาม
ย่าน เฮ็ดงอนนั่นก็ว่าหนึ่งได้หนึ่งไปตารางเฮ็ดมางวดโสตัวมาได้หก
ครับ ครับ ครับ
ไปตารางอีก
ครับ
มานี่ก็ได้สามเนี่ยไป
อ่า
จะไปตารางหรือไปบน
เอาปูเลขขันน้ำมนต์มาเบิ่งนะงวดที่แล้วเนี่ย ผมยังบอกว่าปูอยู่ศูนย์คือเด่นแต่ปู อ่า ศูนย์คือมากคักแท้นั่นพี่น้องมีทั้งหามีทั้งสามมีทั้งศูนย์นี่เห็นบ่
สามศูนย์ แปด ตีให้ เอฟ ซี นั่นห้าแปดศูนย์กับกับอัน
ครับ
ห้าแปดศูนย์แล้วก็
อืม อืม
แปดสามศูนย์
ปัวมีทั้งหามีทั้งสามมีทั้งศูนย์พี่น้อง
เจ็ดสามศูนย์
เลขหกโต
เอฟ ซี ก็ไปตัดเลนเอาคนละคนก็ได้บ่ได้หลายดอก
<laughs> เอาปัว งวดนี้ให้ตัวไหนจับคู่ให้ตัวไหนเขียนให้นะ
ก็เฮ็ดตามสูตรนั่นละ
เขียนให้นะปัว เดี๋ยวจังจะไม่ให้ปูเน้นให้อีกที่หนึ่ง เจ็บท้องไข้แน่หรอบ่ปู
ก็ยังเก็บอยู่สิไปหาหมออยู่มื้อนี้
มื้อนี้บ่ครับผม
หมอพังโคนพุ่น
หมอพังโคนบ่ปูเอา
มันเจ็บอยู่ข้างนี่มันเป็นก็จังเจ็บอลออลอล่ออยู่ในข้างนี่
อ๋อ เอาปูเอาครับปู
ไปหาหมอสว่างหาหมอส้นดาวก็สามเที่ยสี่เที่ยก็บ่เซา
อืม ครับปูจะไปพังโคนบ่ปูมื้อนี้
ไปพังโคน
ครับผม เด่นบน
หกศูนย์ หกศูนย์ห้า
ครับ
เก้าบวกศูนย์ก็ได้เก้ากับศูนย์
เก้า ครับ
มาตัวหนึ่งก็ออกสามศูนย์
แมนปู
เก้าบวกสาม เด่นบนสองกับสาม
เด่นสองได้สองกับสาม ครับ
เลขติดบน ศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าแปดต้องมาเห็นแปดบวกศูนย์เท่ากับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งต้องมาให้เห็นบน
แปดเก้า ครับ
มันก็เลยส้น นั่น
อืมครับ
สองสูตรมันส้นเก้ากับศูนย์
ชนเก้ากับศูนย์ มาสามศูนย์
มันมาศูนย์มันก็ว่าบ่เป็นตัดตัดศูนย์
ครับ
ว่ามาญาติศูนย์มานะ
นั่นครับปู
เลขวิ่งมานี่ก็ สามศูนย์แปดบวกสามได้หนึ่งได้สองได้สามได้สี่
สามได้สี่ชนกันที่สองกับสาม
อ่า
อ่าชนกันที่สองกับสาม
นี่เลขมาบนต้องให้มาเห็นตัวหนึ่ง
ครับปู
นี่มีอยู่ สองสี่
ครับ
ห่วย สองห้าเอาไว้โลดถ้ามันบ่อยู่เนาะมันเกี่ยวกับดอกถ้ามันบ่อยู่บ่ซื้อสองนาทีเด่นไหนได้อบัดนี้ สองสี่สองห้า
สามสี่ เอาสามห้า
ตามที่จริงสองหามันก็ไปแล้วนี่
อืมสองหามันตรงเลขไอ้ไอ้นั่นสูตรปูได้ปูนี่
นั่นแหละห้า
หาสองสองหานั่น
สอง สองห้า
ครับ
สามสี่สี่สามไปแล้ว
อืมนั่น
ตัวเด่นเลขเด่นบานี่
สองอื่นบ่บ่เด่นบ่ปูสองสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าบ่เด่นบ่
ฮะ บ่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 เด่นเด่นแค่นี้เอง
อืม เด่นแค่สองสี่กับสามหา
อ่า เลข
อันนี้ อันนี้ก็ตัดได้เลยได้ปูนี่สองหากับสามสี่นี่เห็นบ่นี่
นั่นแหละ
สองห้าห้าสองนี่
บ่เล่นก็ได้
สองห้าห้าสองกับสามสี่สี่สามนี่
นี่เล่นได้แล้วนี่
อืม หนึ่งสองห้า
บ่ขามเสียน
ครับปู
หนึ่ง อยู่ใต้ สองอยู่เทิงสี่อยู่ใต้
ครับ อืม
นี่แหละมีเท่านี้
ล่างเลยปู
ล่างเอาตามสูตรนั่นละ
อ่าตามสูตร
นี่ละ
อ่า ล่างเด่นสามปู
แล้วบนมันมีสามดิ
ครับ
ขันมันไปล่างเมื่อเด็ด
ครับ
เอาตามสูตรนั่นละตามมันมากมันมันก็ออกด้วยกันนี่เห็นว่ามันออกด้วยกันนี่เด่นหกล่างอยู่แต่ว่ามันมักหกเก้าก็ว่าหกเก้าอยู่มันดันมาออกใส่ตัวนี้
ครับผม ครับปู ครับผม อืม มันมันอ่อนดันออกใส่กันเนาะปูเนาะ
ล่าง ศูนย์ ศูนย์กับสาม
ศูนย์กับสาม ครับ
ประกบมาว่าขันขันมันเด่นให้กัน สองกับสี่ล่าง
ครับ
มันมาหกสองซะ
อืม
ประกบคู่ ศูนย์สามกับ สามสามนี่แหละไม่เท่านี้แหละ
ครับอ๋อ
วันที่สามสิบเอ็ด
ของผู้ใหญ่ใจดีกันรุดเนาะปูเนาะ
อืม
เก่ามามาพี่ท่านผู้ชมนะครับเนาะ เก้าไม่มาปูห้าเจ็ดแปดนะปู ครับ
มันออกมาตรงมือได้บัดนี้
ครับออกวันที่สามสิบเอ็ด
วันที่หนึ่งน่ะมันเป็นวันอสัญหา
ครับวันที่สองเป็นเข่าพรรษา
วันที่สองเป็นวันเข้าพรรษาเลขออกเมื่อวันที่สามสิบเอ็ด
ครับ
เดือนกรกฎาคม
ครับปู
เดือนนี้ออกสามเทีย
อ่า เอาของผู้ใหญ่ใจดีงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะเพิ่นให้เก้ามาเก้ามาหลักหน่วยล่างเอาบ่เป็นหยังพี่น้องนะครับเนาะ ครับ ให้กำลังใจเพิ่นเพิ่นอุตส่าห์มีน้ำใจส่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันงวดมันเข้ากับเขางวดมันบ่เข้ากับบ่เข้าพี่น้องนะครับจังไดก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องคอมเมนต์แต่สิ่งดีๆ
มันเป็นเลขบน
อ่าเลขบนเด่นบนสองกับสาม สองสี่สองห้าสามสี่สามห้าแต่ว่าสองหากับสามสี่ติดดับแต่ว่าปูว่าเอาหามันเด่นเขียนให้นำบ่แน่
ตัวเด่นขีดนั่นแล้วตัวเด่น
อ่าเน้นสองสี่กับสามห้าสามตัวหนึ่งสองสี่สามสามห้าล่าง ศูนย์กับสาม ศูนย์สามสามสามวิ่งศูนย์กับสาม
วังหันเนี่ยกำลังวันกับว่าอยู่ว่าวันอาทิตย์มันมีหก
ครับ
ย่านหกมา
ครับ
ใส่ข้างนี้มันก็มาอีหลีมันไปตะล่าง บาดนี้กำลังวัน
อืม
มันที่ออกวันหยังวะ
ออกวันจันทร์ปัว
วันจันทร์นั่นวะ
ครับ
กำลังวันสิบห้านั่นละ
นะปัวเอากำลังวันเท่าอยู่นั่นมีบ่ เล่มนะ
กำลังวันจันทร์สิบห้าเด้อระวังนี่เห็นว่านี่
อ๋อ ครับผม
ระวังห้านะ
ปัวผมว่าเลขฝันปูจะมาอีกที่ผู้ชายสองคนบอกว่าศูนย์สาม
โอ้นั่นละมันมาสองงวดสามงวด
ศูนย์สามหาศูนย์งวดนี้บ่แน่อาจจะมาหาศูนย์นี่ปูสลับกันอยู่เนี่ยนี่ศูนย์สามปูให้ล่างพี่น้อง
นั่นละ
เอาพี่น้องนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว
มาสองงวด
อ่ะ
ห่วย มาสามงวดเนาะ
ครับ ศูนย์สามมาสองเทีย
ตอนนี้มาสามศูนย์เออศูนย์สามละศูนย์ห้า
อืม ศูนย์สามศูนย์ห้าสามเทียแล้ว
สามศูนย์แล้วก็มาออกศูนย์ห้า
ครับ
แล้วก็มาออก สาม ศูนย์ห้า ห้าสามศูนย์
ครับเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ ปู่ให้ต่องวดตามนี้เลยพี่น้องเด้อ
มันบ่แน่ดอกทางเดียวมันจะออกมาออกอีก
ครับอ่า ผู้ใหญ่ใจดีรุดอยู่พี่น้องรอก่อนเลขขันน้ำมนต์ก็จังรอเบิ้งนะพี่น้องนะครับเป็นกำลังใจให้ปูพี่น้องครับงวดเขากับเขางวดลุดกับลุดพี่น้องพอกันคลิปหน้ากับขอบบุญขอบคุณปูพี่น้อง
เฮ็ดไปตามสูตร
ให้ไปตามสูตรแอด